สวัสดีครับ วันนี้มากินหมี่เกี๊ยว มีบะหมี่เกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง หมูแดง เกี๊ยว ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ จากนั้นผมจะหนึ่งหมื่นสองหมื่นคนดู ดูครบสามพันชั่วโมง หรือสี่พันชั่วโมงก็ดี เกี๊ยวตัวใหญ่ๆเลย หรือก๋วยเตี๋ยวยามบ่าย ก็มาแล้วฝากกดติดตาม คนละหมื่นคน คนละไลค์ คนละผู้ติดตามให้ครบหมื่นสองหมื่นคนดูเร็วๆนะครับ ดังนั้นสักสี่พันชั่วโมง เพื่อจะได้เปิดสร้างรายได้ได้ ขอคนละหมื่นสองคนดูคนละไลค์คนผู้คนละผู้ติดตาม คนละแชร์คนละคอมเมนต์ นะครับ บะหมี่เกี๊ยวต้มบะหมี่เกี๊ยวต้มยำ ขอโทษทุกคนนะครับที่ผมหาย ไปจากการลง YouTube ไม่ได้ลง YouTube นานๆลงทีเพราะผมไม่ค่อยสบาย ผม ไม่สบายเข้าโรงพยาบาล เดี๋ยวต้องดูแลตัวเองแข็งแรง ผมแข็งแรงดีกว่านี้ ผมจะได้ออกไปกิน นู่นกินนี่ทำยูทูบยูทูบเหมือนเดิม ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากผู้ติดตาม หน่อยนะครับ อืมครับ ขอบคุณ แม่นะครับที่ส่งข้าวส่งปลาให้กิน ขอบคุณแม่มาก ถ้าไม่มีแม่ก็ผมคงไม่ได้กินข้าวอย่างนี้ไม่ได้ถ่ายรูปแบบนี้หรอกลง YouTube อย่างนี้ก็ผมหายดี ผมจะไปกินไปไหว้แม่ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะเพื่อ ให้ผมหายป่วยไวๆ วันนี้ก็ไปหาหมอ หมอนัดดูแผล แล้วผมหายดีแล้วผมจะไปถ่ายคลิปเหมือนเดิม กว่าแม่จะว่างกว่าแม่จะเอาอาหารมาให้กินก็นานหน่อย แต่ผมก็หายแล้วทำใจ ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกโรคอย่างเงี้ย คนละแชร์คนละคอมเมนต์คนละหมื่นสองหมื่นคนดูคนละไลค์คนละผู้ติดตาม มันครบสองหมื่นนะ ไว้สี่พันชั่วโมง ถ้ามีกระทงผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไปลอยกระทงเพราะผมไม่ค่อยดี ขอคนละหมื่นสองหมื่นคนดู สองหมื่นหมื่นสองหมื่นผู้ติดตาม คอมเมนต์ไลค์ผมเยอะๆนะครับเพื่อให้ผม หายป่วย ทำให้ผม เป็นแรงใจให้ผม ถ้าแม่แม่กับข้าวมาให้ผมคงไม่ได้มีอะไรกินต้องขอบคุณแม่ด้วยนะครับ